แม่มา แม่มา ฮะ ฮะ ไหน ฮะ
แม่ เนี่ย มาเดี๋ยวนี้
ไหนหมา
เตี้ยพาพ่อออกกำลังกาย มีรถอยู่ข้างหลังไหมพ่อ
ไม่มี เนี่ย เนี่ย ชอบจังรถ เนี่ย ความสุขของเขาเวลาขึ้นรถ
แม่ยอมแพ้เตี้ย
เป็นไง
วันนี้แม่ถอยรถแปลก
เนี่ย
มาลงเร็ว
ชอบมาก
ใครแกล้งแม่เมื่อกี้ ฮะ เมื่อกี้ใครแกล้งแม่
ชอบจังขึ้นรถน่ะนั่งแป๊บเดียวก็เอา
แล้ววิ่งไปทำไมตรงนู้นน่ะ ฮะ
เจ้าเล่ห์
จะถึงแม่อยู่แล้วเชียว
เจ้าเล่ห์
เลี้ยววับเลย ยังไง
เอ้าโดนแม่บน
ฮะ ทีหลังไม่ต้องออกมาแล้วมั้งแบบเนี้ย ดีไหม
เล่นน่ะ
ขอมือหน่อย
<laughs> มองบน
มือมาเร็วๆ ทางนี้ เร็วๆทำผิดนะ
เปิดประตู เปิดประตูให้จะวิ่งมาหาแม่ หักเห
มา มือมาให้แม่เลย
นั่นน่ะ
จะออกมาอีกไหมทีหลังอ่ะ
เฉย มองบน
โอ้ยความมึนนี่เนาะ
<laughs>
ไปฝนจะตกแล้วเข้าบ้านให้พ่อเอาเข้าบ้าน
พายุเข้าอีกมั้ง
ให้พ่อ เอาหมาเข้าบ้าน
พอละปะ พอละแม่มาแล้ว
ไปจัดการในบ้านเลย
อืม
ดื้อนัก
มา